สวัสดีครับพี่เพื่อนน้อง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วใน ตอนที่2นะครับสำหรับการเที่ยวนิวยอร์ก เมื่อตอนที่แล้วนะครับได้นำเสนอเกี่ยวกับการเตรียมตัวนะครับการจองตั๋วเครื่องบินการ เดินทาง ไปยังสนามบินนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆที่พบ วันนี้ขออนุญาต นำเสนอในเรื่องเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ การขอวีซ่านะครับการขอวีซ่าเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับกรณีที่เราต้องการที่จะเดินทางไปประเทศนั้นๆตามอิสระไปด้วยตัวเองไปพร้อมกับครอบครัวอยากไปวันไหนก็ไปอยากกลับวันไหนก็กลับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนท่านที่จะไปกับคณะทัวร์นะครับที่ซื้อทัวร์กับบริษัทต่างๆเราไม่มีความจำเป็นต้องขอวีซ่านะครับเพราะว่าทางบริษัทเขาจะดำเนินการให้เองเพียงแต่ว่าเราต้องไปตามกำหนด วันที่ไปแล้วก็กลับพร้อมกับเขาจะกลับทีหลังก็ไม่ได้นะครับเพราะเป็นความรับผิดชอบของบริษัท อันนี้ก็เป็นเรื่องของวีซ่านะครับแต่ก็มีบางประเทศนะครับที่เขาอนุญาตเป็นคราวๆไป อย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับ บางช่วงเขาก็อนุญาตให้คนไทย เข้าประเทศญี่ปุ่นโดยไม่ต้องขอวีซ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็แล้วแต่ประเทศนะครับอยู่แล้วแต่ช่วงในความสงบหรือการกลั่นกรองคนเข้าประเทศของแต่ละประเทศนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการความสะดวกก็ต้องขอวีซ่าทีนี้มาต่อนะครับเมื่อเราไปถึงสนามบินแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกคือเราจะต้องไปที่ เคาน์เตอร์ของบริษัท การบินที่เราจองตั๋วเอาไว้นะครับ ไปแล้วนะครับจะต้องไปเช็คอิน ถ้าเป็นภายในประเทศแล้วก็เช็คอินทาง มือถือก็ได้นะครับแต่ว่า ในการไปต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องเช็คอินด้วยตัวเองนะครับ เพราะเขาจะต้องดูพาสปอร์ตนะครับดูวีซ่าดูเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ก็มีบางสนามบินที่เช็คอินด้วยระบบเครื่องอัตโนมัติก็จะมี boarding pass ออกมาให้เราเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่จะเห็นชัดๆก็คือเราไปเข้าแถวนะครับเข้าแถว ไปเข้าไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์นะครับเราก็จะมอบเอกสารที่จำเป็นอย่างเช่นพาสปอร์ตนะครับที่มีวีซ่าด้วยแล้วก็ วัคซีนพาสปอร์ตนะครับให้เจ้าหน้าที่เขาก็จะออก boarding pass นะครับหรือตั๋วผ่านขึ้นเครื่องบินนะครับ boarding pass นี่นะครับผมไปก็ของการบินไทยก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับตั๋วเครื่องบินนี่แหละนะครับแต่เขาเรียกว่า boarding pass นะครับเป็นตั๋วสำหรับ อนุญาตให้ขึ้นเครื่องนะครับเราจะต้องถือไปเวลาขึ้นเครื่องนะครับก็จะมีชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ นะครับและที่สำคัญก็คือในการกรอกตั้งแต่เริ่มจอง นะครับจองเที่ยวบินเนี่ยเราก็ต้องพิมพ์ชื่อ สกุลนะครับให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนจะผิดตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะครับผิดอักษรหนึ่งก็ไม่ได้ ก็มีชื่อมีนามสกุลแล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ มีเที่ยวบิน นะครับมีวันเวลาที่เครื่องบินออกแล้วก็สถานที่จากสนามบินไหนไปถึงที่ไหนนะครับ ก็เขาเรียกว่า boarding pass นะครับหลังจากได้ boarding pass แล้วเราก็ต้องโหลดนะครับ ชั่งน้ำหนักกระเป๋าเดินทางนะครับสำหรับโหลดขึ้นเครื่องเราไม่จำเป็นต้องหิ้วยกเว้นตัวที่เราจะ หิ้วหรือว่าสะพายขึ้นเครื่องอันนี้ไม่ต้องนะครับ จะเฉพาะตัวที่เป็นกระเป๋าใหญ่ที่เราจะต้องโหลด ใต้ท้องเครื่องบินนะครับ ก็จะต้องตามกำหนดที่เขากำหนดว่าจะต้องน้ำหนักจะต้องไม่เกิน นะครับต้องไม่เกินเท่าไหร่นะครับกี่กิโลอย่างเช่นที่ผมไปสายการบินเกาหลีเนี่ยเขาให้23กิโลนะครับต่อใบต่อคนนะครับไม่ใช่ต่อใบต่อคนนะครับคนหนึ่งได้ไม่เกิน23กิโล นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะออกตั๋ว นะครับตั๋วที่เป็นหลักฐานว่าเราได้ โหลด กระเป๋าสัมภาระนะครับขึ้นเครื่องกับเขานะครับเขาก็จะติดไว้ที่ boarding pass นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเก็บรักษาไว้ดีเพื่อไปรับกระเป๋าในปลายทางนะครับอย่างเช่นที่ผมไปนิวยอร์กเนี่ยผมก็ โหลดกระเป๋าขึ้นที่สนามบิน สุวรรณภูมิเสร็จแล้วก็ไปรอรับกระเป๋าที่ นิวยอร์กเลยนะครับ ทางเครื่องบินเขาจะ ย้ายเครื่องให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องถือกระเป๋าสะพายกระเป๋าเล็กๆที่ เราหิ้วขึ้นเครื่องนะครับตัวนี้เราต้องได้ถือลงมาด้วยนะครับนอกนั้นที่เราโหลดใต้เครื่องเราก็ไปรับปลายทางนะครับถ้าไปแล้วไม่เจอเราก็ต้องอันนี้คือหลักฐานนะครับก็เป็นความรับผิดชอบของบริษัท นะครับ อันนี้คือภาระที่เราต้องทำนะครับเมื่อได้ boarding pass โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็ต้องเดินทางเข้าไปที่ จุดตรวจนะครับเป็นจุดตรวจคือเราจะต้องไปถอดรองเท้า ถอดเข็มขัดหรืออุปกรณ์เครื่องประดับที่เป็นโลหะนะครับ ออกจากตัวผ่านเครื่องตรวจเอ็กซเรย์นะครับกระเป๋าก็ผ่านเอ็กซเรย์เสร็จเรียบร้อยก็ต้องรีบแต่งตัวแล้วก็ไปที่ประตูหรือเขาเรียกว่า gate นะครับอย่างเช่นผมไปนี่ก็อยู่ที่ gate 4ประตูที่4นะครับถ้าไปผิดประตูก็ขึ้นเครื่องผิด นะครับเพราะนั้นก็ต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับตรวจใน boarding pass แล้วก็ไปเช็คอีกแต่ว่าเวลาจะขึ้นเครื่องเขาก็จะเช็คอีกนะครับหน้าเครื่องนะครับตรงที่ประตูเครื่องเขาก็จะเช็คอีกนะครับเป็นเช็คเป็น2ต่อนะครับ ก่อนออกจากที่นั่งรอก็เขาจะตรวจอีกนะครับก็โอกาสผิดพลาดก็มีน้อยนะครับแต่ว่าไม่อยากให้ผิดพลาดนะครับเพราะ เวลามันถ้าหากว่า เครื่องขึ้นก่อนเราก็ถือว่าตกเครื่องบินนะครับครับก็ต่อไปก็จะไปสัมผัสกับบรรยากาศบนเครื่องบินนะครับจาก สุวรรณภูมิสู่อินชอนเกาหลีนะครับแล้วก็จากเกาหลีสู่นิวยอร์กนะครับ อีกสักครู่ครับ ครับทีนี้ก็มาเริ่มนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนสายการบินนะครับ ก็หืดกระหอบไปทำตั๋วเครื่องบินกับ สายการบินไทยนะครับอันนี้ภาพ อยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับเครื่องบินของสายการบินไทยนะครับจะออกสีม่วง
7 นาฬิกาเวลาท้องถิ่น
ครับเราก็เดินทางไป5 ชั่วโมง
นะครับของเกาหลี
นะครับไป 5 ชั่วโมงก็จะ
เครื่องบินตั้งแต่บนรันเวย์
ถึงสนามบินอินชอนนะครับ
สนามบินนานาชาติ อินชอน
ที่นั่นเวลาจะเร็วกว่าประเทศไทยอยู่ 2 ชั่วโมงเต็มนะครับ
ครับกรุงโซลประเทศเกาหลีนะครับ หลังจากที่นั่งมาเป็นเวลา 5ชั่วโมงติดๆ
ก็เดินทาง 5 ชั่วโมงก็ไปถึงประมาณ 7 โมงนะครับ 7 โมงที่อินชอนนะครับ แต่บ้านเราก็ยังเป็นตี 5อยู่นะครับ พอเครื่องลง นะครับเราก็ ไปที่ สนามบินอินชอนก็ไปเช็คที่ ว่าเราจะขึ้นประตูไหนนะครับ ก็ตามไปตรงนี้ก็ได้เปลี่ยน terminal หรือเปลี่ยนอาคารนะครับ ไปขึ้นที่อาคาร 2 ก็ต้องเดินทางตามลูกศรชี้นะครับเขาจะบอกชี้ว่า ประตูที่เท่านี้ถึงตรงนี้นะครับ ไปที่ไหนแล้วก็ไปนะครับ ขึ้น อะไรอีกขึ้นรถไฟอีกนะครับ ตรงนี้ก็คือ ภายในสนามบินอินชอนนะครับ มีสวนหย่อมที่พักผ่อนนะครับ มีที่พัก นะครับ เสร็จแล้ว 11 โมง 10 โมงกว่านะครับเราก็ขึ้นเครื่องสายการบินเกาหลีเป็นเครื่องใหญ่นะครับ ขึ้นไปประมาณชั่วโมงเศษก็ เขาก็จะแจกอาหารอาหารกันดังที่เห็นนะครับดังที่เราเห็นนี่แหละส่วนมากก็แพ็ค ด้วยกระดาษฟอยล์แล้วก็อุ่นด้วยไมโครเวฟแล้วก็มาแจกนะครับ เป็นเครื่องใหญ่นะครับ นั่งแถวละ10นะครับ ซ้าย 3 ขวา 3 ตรงกลาง 4นะครับ ก็ 10 พอดีนะครับ แล้วก็นั่งไปด้วยกันนะครับ นี่คือบรรยากาศ นี่คืออุปกรณ์ที่เขาให้นะครับ ตอนขึ้นเครื่องหนึ่งก็ รองเท้าผ้านะครับสำหรับสะดวกในการเดิน หูฟัง แปรงสีฟัน นะครับ สำหรับหูฟังก็มีที่เสียบมีที่ชาร์จนะครับ รองเท้ากระเป๋าผ้าห่มพื้นเล็กๆนะครับ มีหมอนเล็กๆด้วย ครับตรงนี้ก็คือจอโทรทัศน์นะครับ ที่เราดูข้อความใครจะดูหนังดูละครก็ได้นะครับ ดูฟังเพลงก็ได้ สำหรับผมนะครับ เที่ยวนี้ก็ได้ เชิญคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะครับ ก็ไม่มีโอกาสตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะครับสำหรับตรงนี้นะครับเป็นไฟ เมื่อเราต้องการที่จะเข้าห้องน้ำนะครับ ไฟแดงก็คือห้องน้ำไม่ว่าง นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เข้าเขตสหรัฐแล้วนะครับ มองลงไปก็จะเป็น ภูเทือกเขาล็อกกี้นะครับ ตรงนี้เป็นอาหารเที่ยวที่2นะครับ จะถึงสหรัฐแล้ว10 กว่าชั่วโมงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับแล้วก็กินข้าวก่อนที่จะ เครื่องจะลดระดับลงนะครับก็จะแจกอาหารเป็นครั้งที่2นะครับก็กินข้าวก็ได้เวลาถึงสนามบิน JFK หรือจอห์น F. Kennedy นะครับ เวลา 11 นาฬิกากว่าๆนะครับ 11 ที่นั่นนะครับ 11 โมงกว่าที่นั่นนะครับ ก็ลงตามกำหนดนะครับ ก็ทำพิธีการครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ในรอบ 7 ปีนะครับเจอลูกสาวครั้งแรกนะครับลูกสาวมารับที่สนามบิน ครับก็เป็นความ
โอ้ยสวยคลิปสวยมากเลยสวยมากเลย
ดีใจนะครับทุกคนก็กลั้นน้ำตานะครับ เพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากันจริงๆ 7 ปีกว่า
อ่ะก่อนมานี่ก่อนก่อนมานี่ก่อน
8 ปีนะครับเจอกันตรงนี้ พ่อแม่ลูก เพื่อนก็ทักทาย ตรงนี้ เป็นความอบอุ่นนะครับเป็นความปลื้มอกปลื้มใจอย่างหนึ่ง ครับนั่นก็เป็นภาพ นาทีแรกที่เราได้เจอกัน
เก่งอะไรเนี่ย โอ้ยเก่งมากเก่งมาก มาถึงแล้วเก่งมาก
ฉันว่าฉันจะไม่รอด ฉันคิดว่าฉันจะไม่รอดแล้ว
โอ้ย หลังจากนั้นเราก็นั่งแท็กซี่นะครับ นั่ง Uber กลับที่พักของลูกสาวนะครับ ที่นั่นเขาใช้ Uber นะครับนี่คือที่พักนะครับ พอถึงที่พักก็ต้องไล่เลือดไล่ลมแล้วครับ ครับที่ผ่านมาก็คือบรรยากาศการเดินทางนะครับ จากสุวรรณภูมิถึงอินชอนเกาหลีใต้5ชั่วโมงแล้วก็จากอินชอนเกาหลีใต้สู่มหานครนิวยอร์กนะครับสนามบิน JFK หรือ John F. Kennedy นะครับ15ชั่วโมงรวมแล้วก็20ชั่วโมงพอดีนะครับ ก็ เป็นช่วงเวลาที่นานพอสมควรนะครับต้องนั่ง นะครับ ต้องนั่งหย่อนขาอยู่อย่างนั้นนะครับจะพับขึ้นมาได้บ้างเป็นครั้งคราวบางคนก็บอกว่าถามนะครับในเฟซว่าทำไมไม่ไปเดินบ้าง นะครับ ซึ่ง บรรยากาศในเครื่องบินนะครับคนตั้งหลายร้อยคนเนี่ยทุกคนก็นั่งประจำที่ นะครับก็ไม่เห็นใครเดินเพ่นพ่านนะครับเราเองก็คงไม่อยากทำตัวเป็นแปลกนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีคนกระดุกกระดิกก็อยู่ในเป้าสายตาของเจ้าหน้าที่ของสายการบินทั้งหมดนะครับเขาก็หวั่นเกรงรักษาความปลอดภัยแล้วก็ไม่อยากทำความหนักใจให้ เพราะฉะนั้นก็ต้องนั่งอยู่อย่างนั้นนะครับสำคัญคือแข้งขานะครับตึงเปี้ยเลยนะครับเลือดลงขา นะครับมาก็ต้องได้นวดได้ยกแข้งยกขานะครับมีลูกหลานช่วยกันนวดนะครับไล่เลือดไล่ลมไปนะครับก็เป็นบรรยากาศการ เดินทางนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างขาดตกบกพร่องบ้างนะครับก็พยายามที่จะทำให้คลิปสั้นลงนะครับเพื่อความสะดวกให้เหมาะกับมือถือแล้วก็ ความเร็วของ Wi-Fi นะครับแต่ละ ท่านแต่ละคนก็มีแตกต่างกันนะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุดต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ ติดตามนะครับแล้วก็ชมผลงาน นะครับหากว่ามีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยก็ต้องขอความกรุณาจากท่านอีกนิดนึงก็คือต้องการคำแนะนำข้อเสนอแนะนะครับที่จะทำให้ คลิปนะครับการท่องเที่ยวมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นนะครับก็จะเปิดประโยชน์กับผมที่จะได้แก้ไขแล้วก็เกิดประโยชน์กับท่านนะครับได้ถูกใจเพิ่มขึ้นนะครับครอบคลุมเพิ่มขึ้น ก็ต้องขอขอบพระคุณหวังว่าคงได้รับแรงจิตแรงใจ กำลังใจจากท่านเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อในตอนต่อไปนะครับพบกันใหม่ตอนที่3นะครับ เที่ยวสถานที่สำคัญภายในเมืองนิวยอร์กนะครับวันนี้ขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ